วันนี้เราจะมาเทียบลิปสติก Dior ให้ดูกันนะคะว่าอันไหนของแท้ของปลอม อ่ะ ทุกคนลองทายดูอันไหนแท้อันไหนปลอม ค่ะ อันนี้คือของปลอมนะคะ มามาดูกันเลยอย่างแรกที่สังเกตได้ก็คือ สีของถุงกระดาษ อันนี้จะติดโทนฟ้าที่หน่อย ส่วนอันนี้จะชมพู ออกชมพูนิดนึง แล้วก็ที่สองนะคะ ก็คือฟอนต์ของปลอม ทุกอย่างจะเท่ากันหมด แล้วก็ตัวบาง ไม่มีความเป็นขีดโค้งแล้ว ทุกอย่างจะเท่ากันหมด แต่ว่าของแท้ก็คือ ตัวนี้มี shape บางๆ ตัวจะบางกว่านิดนึง แต่ว่าฟอนต์รวมๆใหญ่กว่า ต่อไปมาดูเชือกนะคะ เชือกของของปลอมจะกลวงๆ แฟบ แต่ของ Dior จะใหญ่ นุ่มแน่น บีบยังไงก็ไม่แฟบ อันที่สอง ถุง Dior แท้จะมีสติกเกอร์ติด อย่างที่สามก็คือโบนะคะ อันนี้ของปลอม ดูของปลอม แล้วอันนี้ของแท้ น่าจะคนละคอกันค่ะ เดี๋ยวเราเอามาเทียบกับโบสีทองที่เรามีซื้อจากช็อปนะคะ ของปลอมจะเหมือนว่าสกรีนลงไปกับริบบิ้น แต่ของแท้คือเหมือนปักนูนนะคะ นูนแล้วก็โบละเอียดมาก ลื่นมาก ต่อไปเรามาดูของข้างใน ต่อไปเรามาดูถุงข้างใน อย่างแรกถุงอะไรกัน สีดำๆนี้ของแท้เชือกจะอยู่ข้างในนะคะไอตัวเราอยู่ข้างในแล้วก็มีปั๊ม ของปลอมไม่มีเลย ชื่อ ชื่อ อ่ะ ต่อไปเรามาดูของ แต่ว่าอันนี้เป็นลิปสติกคนละรุ่นกับที่เราซื้อของปลอมมานะคะ อันนี้จะเป็น lipglow เดี๋ยวเราเอา lipglow ของแท้ที่เรามีมารีวิว อันนี้จะเป็นสีสตรอเบอรี่ สีพี่จีซู เทียบของแท้กับของปลอม อันนี้ของแท้ อันนี้ของปลอม อย่างแรกเลยคือของแท้ ตรงเนี้ยคำว่า Dior จะสีจะชัดกว่ามาก เข้มมาก แต่ของปลอมคือสีจะกลืนไปกับตัวปลอกเลย อย่างที่สองก็คือคำว่า lipglow นะคะ ของ Dior จะมีความเข้มชัดสะท้อน แต่อันนี้คือบางๆ ไม่มีความเงาความสะท้อนแสงอะไรเลย แล้วก็ฟอนต์แทบจะขาดไปอยู่แล้วตัวหนังสือ อย่างที่สาม ตรงนี้ เป็นเบอร์นะคะ ของปลอมเหมือน เหมือนว่าสกรีนเอาเพราะว่ารูปแล้วไม่มีความรู้สึก ไม่ไม่มีความสัมผัสอะไรเลย แต่ของ Dior จะมีแบบว่าเหมือนเจาะอะไรลงไป ต่อไป อันนี้ของแท้ อันนี้ของปลอม ของปลอมนี่จะกว้างมากตัว D กับตัว C จะใหญ่จะลึก แต่อันนี้คือจะเท่ากันนะคะ แล้วก็เรียบสวย มีร่องเสมอกัน ไม่เหมือนตัวนี้ คือไม่เท่ากันเลย ชึบ ชึบ ตัวของปลอมก็คือ จะเงากว่าสะท้อนแสง เงาวะ ส่วนอันนี้สีอันนี้เราใช้แล้วคนละสีกันนะคะ อันนี้คือสีของปลอม ติดส้มนิดนึง จะเป็นสี สีสตรอเบอรี่ของพี่ซู แต่ว่าตัวนี้ก็คือติดส้ม สีพี่ซูน่าจะออกแดงๆ ชมพูแดงนิดนึง แต่นี่คือเป็นส้มเลย